เยอะ
ข้างล่างตีหนึ่ง
ลงกับผม ตีหนึ่ง
จัดไป
My gosh.
โช อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สาคู
อุ้ยลุงแฮม
ผมอยู่กับฮา
เฮ้ย
ข้างๆนะนะเห็นไหม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ผมอยู่กับผมอยู่กับฮานะผมอยู่กับฮานะผมอยู่กับฮานะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอาลงกงลงกง
เดี๋ยวก่อน เอานี้ไปไหนละ ลุงแฮมอย่าเพิ่งขึ้นไปเอานี่ไปกิน
มาโดดแล้วลงกง
โอ้ยแม่งลงมาเมื่อไหร่วะเดี๋ยวก็นะฝ่าแม่งเลย สวยจ้า เฮ้ยเฮ้ยมันมากี่ตัววะเนี่ย เก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ลงกงมีคนในบ้าน
ทางไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอดมยาดมแป๊บนึง
พี่พี่พี่จากข้างล่างขึ้นไปหา
ซื้อเข้าไป
จากข้างล่างฝั่งพี่เลยขึ้นไปหาพี่
ขึ้นมาทางไหนอะสาคู
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไปละ
อ๋อ รอจะแนบนี่ละมึงตรึดเข้าไป จากช็อปเปอร์ฮาร์เลย์ดิวิสันบ้าง
ไม่มียา ขอปั๊มยา
ไม่มีไม่มี ซอมบี้ใครอ่ะอ๋อ
ซอมบี้รวยเองจ้า
จะไม่ลงกง
หมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดจะได้สแกน
ยังยังยัง
ยังยัง
โอ้สแกนหัวใจให้ลุงด้วยนะจ๊ะ
สแกนใส่ กำแพงบ้านนี้นะ
เนี่ยสแกนเลย
เออไม่ได้เอามา
เราอะไรมาเราเอากับดักมา
ตกลงมันหมดกันเลยเนี่ยทำไมมันบันเทิงกันจังเลยวะ
ชิ้นชิ้น
เดี๋ยวนะ
ผมผมยิงมั่วได้นะ
กูโชว์ เอาละเว้ยเอาละเว้ย
อุ้ยหลังเข้าพี่
ฮัลโหลลุงไงอ๋อเรียบร้อยสวยจ้า
ไม่เจออ้อย
เอ อ
อ๋อตรง
เฮ้ยขอเปลี่ยนปืนกันทั้งมันเป็นเรื่องเลยวะ
โอ้โอ้ยแหว
ยิงมั่วยิงมั่ว ล้มเลย
อุ้ย
ไม่น่าเลย
โอ้ย
ไปไป
โอ้ย
ส่งรักยมไปแล้ว
จังเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วละนี่ไงพี่อือหือ
มันไปหานะเรา ตัวนึง
ปีนกำแพงปีนกำแพงยิงเหรอ
หนูวนอยู่หนูวนอยู่หนูวนอยู่
เปลี่ยนกระสุนนะ โอ้ย นี่ละพี่อือหือยิงยากยิงเย็นอย่างวะกูก็บัวแต่ไปวุ่นวายกับเกมยิงหุ่นนี่แหละ
บอกแล้วหนูวนอยู่
บ้าจริงๆเลยอ่ะให้ตายสิ
บอก
นี่ขอมั้ง
เอเคหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดใช่ไหม รู้สึกมันจะใส่กัน
อ๋อคนนี้ตายแล้วหนึ่งตัว
นี่มันกี่ตี้กันแน่วะเนี่ย
ไม่รู้
ในบ้านจะไม่
ลุงยิงไปสองสองตัวมั้งสองหรือสามไม่รู้อะ
หนูไม่ได้ยิน เนี่ยเขานี่เก่งไง
โอ้ยกล่องบานเลยทีนี้
ยิงไปสามตัว
แถวนี้
เฮ้ยนี่เก่งจริงๆเลย
แล้วมาแล้วบึ้มบั้มกันอีกแล้ว ไหนจ๊ะ มาไปรักยม
อืมหน้าถ้ำหน้างงปวดเหรอ
ฮู้ หน้าถ้ำ
อุ้ยไม่ใช่ อุ้ย
อะไรอะไรฮะนะ
อืมเกือบตาย
อย่าทำให้ลุงตกใจดิ เฮ้ย
บอดเลย
หล่อนไปด้วยเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ไหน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 
ไม่ใช่บอท
ทำไม
นี่เป็นไงเจอแล้วอืมบอดปะวะน่ะมองไม่เห็นไอชุดขาววะ โอ้ย บอกตรงเลยกลับมาเล่นเกมนี้มันยิงโคตรยากเลยว่ะไหน อือ เฮ้ย
แต่ข้างบนเราเช็คแล้วยังไม่ได้เช็คข้างล่าง
ไม่ได้ไปวางแถบนี้จัง
ที่บวกไปเมื่อกี้น่าจะประมาณสองตีนะ
แต่เราจะบอกให้นับสแกนเลย
เออแล้วมันมีคนมาเก็บแท็กด้วยเห็น
ที่มีคนมี
อืม
แป๊บๆเนี่ย
คนมีคน มีคนมาเก็บ
บอทบอท
ไม่ใช่บอทพี่สเก็ตมา
อ๋อสเก็ตเหรอ
สเก็ตมาเลยเหรอ
สเก็ตเจอเด็กสะซอมไปไหนล่ะนี่เรา
สเก็ตมาสเก็ตมา
นำเรื่องพ่อเป็นไงไงเห็นแล้วแล้วล่ะฮัลโหลปรึ๊ดไม่ถึงถึงไหมไม่ถึงอยู่แล้ววะ
เอาอีกละ สเก็ตลงไปที่เอาลูกซองอัดเข้าไป
เพราะเพราะฉะนั้นมันมันถ้าเกิดถ้าเกิดมันยังไม่เจ็บมันก็ไม่น่าตาย
นี่ละมึง นี่อะไรจ๊ะ เป็นยังไงจะวิชาพังตัวได้ผลไหม
เอาลูกซองอัดไปสองนัดแล้ว
โอ้โห
น่าจะเจ็บเยอะแล้ว
เพจไหนเนี่ยรับรับรับเพจนี้ได้อีก
กันเหนียวไป
ทำพี่ใคร
ผมมีพี่
เออแต่ไม่ได้ไปไหนแล้วแล้วว่ะ
ต้องมันบอกลุงกู
ลุงว่านะ แม่งปักหลักอยู่ที่เลย
อ่ากระสุนลูกซองอัด
เฮ้ยทำไมผมวางโล่ไม่ได้อะ โล่บัก <laughs> มันเป็นโล่ที่ใช้ใน เอ็ม พี อะพี่มันเป็นโล่ไฟอะตอนจะวางอะวางไม่ได้
อ่า
เอ้า แล้วเอามาทำไมเนี่ย วางโล่ไม่ได้
เจอโล่บักเหรอสาคู
จบเลย
บอกแล้วเอาโล่กับตันมา
เอาโล่มาวางโล่ไม่ได้เฉย
ตรงลงกูมี
ไหนไหนบ้านบนเหรอบ้านบนเหรอ
บนบ้านบนบ้าน
โอเค
บ้านด้านบน
ผมจะลุยเรามานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ข้างล่างตรงนี้ก็มี
ฮัชโชโอ้โหย ระเบิดเต็มหน้าเอาเจอแล้วไปตรงไหนเอาตรงไหนก็ดีวะเนี่ย
อ้อย
บอดวะยิงงั้นหรอวะ
สวป
เอ้ยไม่ใช่หรอ
อือหือเรียบร้อย
ก็บอดนี่หว่า
ตายแล้วจ้านายจ๋า
ยิงทางนั้นถ้าเกือบตายเลย
มีไหม
บนเขาบนเขาตีหนึ่ง
เดี๋ยวว่ากันนะเพื่อนๆข้างบนข้างบนบนไหนอะ
มันกำลังลงมา
โอเคโอเคโอเค ส่งไปกินก่อนครับผม
มีคนหนึ่งมาชาร์จ
เวิร์บ
อยู่บ้านเหลือง
ปล่อยไปรักยม เหี้ยติดต้นไม้อุ้ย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 ไหนโอ้บักกรอบ นี่เราอือหือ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 
ตาม
ล่วงไหม โอ้ย
เฮ้ยด้านล่างมีสองตัว
นี่ละพี่โอ้ยบอด นายหวังสีสง อุ้ยมีคนส่งมีคนส่งฮอนคูกลับมาคืนให้กูด้วยนี่ละพี่ เอ้ยล่วงไปดิ
สวย
ซอมบี้ตบซอมบี้ตบระวังนะ
หมดอะไรพี่
แล้วมันยังไม่หมดนะน่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยซอมบี้ตก
เลือดก็จะหมดตายกู
ซอมบี้ตกไม่
ตาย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 แล้ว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 
ตายเลยตัวนี้ตายเลยที่ผมยิงอ่ะ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
เหี้ยซอมบี้ยัง
โอเค ใจพร้อมกายพร้อมมาทำได้
บนเขาเจ็บแล้วอ่ะ บนเขาเจ็บแล้วยิงหัวไปหนึ่งนัดกับโดนตัวสองนัดอะมันไม่ลง
โอ้ เดี๋ยวยิงกัน อันนี้
อุ้ยเชี่ย
ส่งกลับขึ้นไปโอ้อะไรว่าปลาซอมบี้ว่าออกมาสองตาเนี่ยรอบนี้ติดหลังคา
อยู่นู่นอยู่นู่น
เออ เยี่ยม
ตายตายเลยตายเลยตายเลย
หมดนะ เออโอเคจ้ะ ทำดีมากทุกคน
ปูอ่ะปู
แต่มีกระสุน ลูกซอง
ไปกันได้ละมั้ง
โน้มันยังหวางโลไม่ได้
เฮ้ย
หอมาหอมา
พ่อมาพ่อมาไอ้ชิบหายแม่งมา
โดดโดด
ไอ้เหี้ยของจริงเราดูท่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คนโดด
คนลงมีคนลงมีคนโดนมีคนลง
มนุษย์ฟาร์มแน่เลยไม่เราแสบตามกันเฮ้ยโดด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 ไหมโดดโดด แทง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  ฮัลโหล อือยิงขู่ไปหน่อยสิ โช หุยหุย
อุ้ยทำไมมันไม่
อืออือ
เอ้ยเฟกเฟก
รอเอ้ย เหี้ยแม่งมาฟูเลยฟูออปชั่น
โหด
เฮ้ยอ้าว โธ่เอ้ย ลุงแฮม
เจอเฟกเฉย ก็ว่าอยู่
เฮ้ยจัดไปฮานะสู้ๆ
เรียบร้อย
สักครู่โอ้โถ เออ โอเคครับทุกคน ลาก่อย โอเคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ในแคลนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปของคุณลุงในวันนี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากแคลน Reverse ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้าแคลนเราวันนี้รับฟรี Honda Scoopy i ไม่ใช่ครับผมเราก็จะมีเงินรางวัลให้สำหรับผู้เล่นดีเด่นที่เป็น เอ็ม วี พี สำหรับแคลนเรานะจ๊ะโอเคกิจกรรมก็มีมากมายงั้นก็เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับผม สุดท้ายนี้เสียงอีสานและชาวคณะต้องขอกล่าวคำว่าเมืองไทยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อและพบกันใหม่ อี พี หน้าเกมมิ่งคาเฟ่คุณลุงเล่นเกมสวัสดีครับไปแยกย้ายอ่ะเฮ้ย